ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดทอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายพี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดนสัญญาอยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเธอ
สำหรับ อี พี นะครับจะมาชมการเลี้ยงแพะสายพันธุ์เลือดผสมนะครับบ่อเลือดผสมมีสองแบบนะครับให้พี่น้องได้ศึกษาเป็นแนวทางด้วยกันกับณภัทรฟาร์มแพะเหมือนเดิมนะครับ อี พี ที่สอง อี พี แรกเรารับชม ไปแล้วนะครับ อี พี นี้จะมาสอบถามวิธีการเลี้ยงนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงแบบไหนครับน้องที่เราเลี้ยงอยู่แบบนี้
อันนี้เลี้ยงอ่ายืนยืนยืนลงครับ
ยืนลงไว้นะครับผมอืม
ก็ช่วงเวลาหน้าฝน
อ่า
หน้าฝนหน้าอะไรอย่างนี้ครับจำเป็นจะต้องเลี้ยงอยู่บนบนเรือนครับ
ครับผมอืม คือเราปล่อยลงไปพื้นที่ด้านล่างไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะแพะเขาจะไม่ชอบ
ไม่ชอบความชื้น
ความชื้นนะครับถ้าไปถูกฝนถูกอะไรก็จะป่วยได้ง่ายนะครับเนาะ
อ่าใช่ครับ
อ่าครับผม ถ้าแบบนี้นะน้อง ถ้าเลี้ยงแบบยืนลงนี่เหมาะกับเกษตรกรแบบไหนครับผม
เกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยก็เลี้ยงได้ครับไม่ไม่ต้องกังวลเรื่อง
อืม
หาอาหารถามว่าต้นทุนสูงไหม
อืม
ก็ไม่สูงครับเพราะว่าเราให้เฉลี่ยต่อตัวแล้วก็คือไม่เกินห้าบาทต่อตัวอยู่แล้ว
ตัวหนึ่งตัวนะฮะ
ต่อหนึ่งตัวครับ
อ๋อครับ
เราเสร็จเราก็จะมีหญ้าพวกหญ้าแพงโกล่าหญ้าเนเปียหรือว่าใบไม้ทั่วไปพวกนี้
อืม ครับ
มันก็กินครับ ใบปาล์มใบมะพร้าว
อืมโอ้สวยๆทั้งนั้นครับอาหารเสริมนี่ก็คือแค่เสริมให้ธรรมดาใช่ไหมครับผมอืม
ธรรมดาครับ
แล้ว
ก็จะเป็นกากถั่วเหลือง
อ่า พวกกากถั่วเหลืองนี่ก็มีโปรตีน
โปรตีนครับโปรตีนสูง
ในตัวนะครับบำรุง ความเจริญเติบโตของเขา
ใช่ครับ
ดูแพะน้องแกก็ขนเรียบดีอยู่นะฮะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับ หลักๆก็เป็นหญ้านะครับผม ความจำเป็นของเกษตรกรถ้าเลี้ยงแพะนี่ ถึงจะยืนลงนะครับ ถ้ามีพื้นที่ ก็ควรจะปลูกหญ้าและปล่อยเลี้ยงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับ เพื่อเป็นการอะไรครับผมลด
อ่าตรงนั้นลดต้นทุนได้ดีครับเวลาที่เรามีหญ้าเองอะไรเองแพะมันก็ตามธรรมชาติก็คือต้องกินหญ้าตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับผม ยังไงแพะหลักๆก็เป็นสัตว์ตามตามธรรมชาตินะครับครับผม
ตามธรรมชาติครับ
น้องปลูกหญ้าอะไรบ้างครับพื้นที่ของน้องตรงนี้
อ่าที่นี่ผมเพิ่งจะเริ่มปลูกก็คือแพงโกล่าแล้วก็พวกหญ้าเนเปีย
อ่าครับ อ่าเดี๋ยวจะได้รับชม อี พี ที่สองนะครับจะได้ปล่อยน้องแพะลงไปข้างล่างนะครับแล้วให้พี่น้องได้มองเห็นภาพการเลี้ยงนะครับผม เออนี่แหละครับดูด้วยกัน ทุกตัวก็ไล่ต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆออกก็ประมาณแค่ตัวละห้าบาท
ตัวละห้าบาทครับ
ต่อตัวนะครับต่อวันนะครับผมอืมก็ขึ้นอยู่กับจำนวนแพะของเกษตรกรผู้เลี้ยงครับอืมครับผม
ต่อตัว เอาจริงๆแล้วช่วงหน้าแล้งนี่พวกหัวอาหารแล้วก็อาหารหลักที่เป็นจะจะเสริมอย่างนี้ผมจะไม่ได้เสริมมากเท่าไหร่ครับจริงๆแล้วบางวันผมแทบไม่ให้เลยต้นทุนก็ไม่มีเลยเราปล่อยลงลงนาอย่างเดียวเลยครับ
อืม อื ม ด้านล่างเลยนะครับ
ด้านล่างเลยครับ
แล้วก็หาเกษตรหาผักพืชที่เขากินได้มาเสริมเข้าไปแทบไม่ต้องให้หัวอาหารพวกนี้
ใช่ครับ ไม่ต้องเลย
โอ้ แสดงว่าข้อดีของแพะนี่ก็ได้เปรียบสัตว์อื่นสิเขาเขาเขากินได้หลายอย่างใช่ไหมครับ
มันกินทุกอย่างครับ
อืม
ใบไม้ทุกชนิดกินกินได้ กินได้หมดเลย
ครับผม อืมสวยๆทุกตัวนะครับผม รอบนี้น้องก็บอกว่าอยู่ประมาณแปดสิบตัวรอบละ ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยู่ประมาณแปดสิบตัว
ครับผมอืมนี่ก็ดูโรงเรือนอ่ะแนะนำนิดนึงนะครับพี่น้องจะได้มองเห็นภาพถ้าขนาดนี้เราก็เลี้ยงแพะได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับไม่ต้องเยอะครับตี
อืม
ไม้ตีคอกให้มันขึ้นมีที่นอนหน่อยหนึ่งมันก็อยู่ได้แล้ว
อ่า แต่แต่พยายามอย่าให้เขาเขาไม่ชอบนอนพื้นใช่ไหมฮะ
อ่าแพะเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบนอนด้วยความชื้นครับมันจะไม่นอนพื้นเท่าไหร่
ครับผม อืมครับผม แน่ก็กินกันอย่างอร่อยเลยนะครับผม ถ้าสมมติเกษตรกรนะอย่างพี่นะ ถ้าพี่เริ่มเลี้ยงนะน้องประมาณผมมีผมซื้อเนี่ยเนาะ
ครับ
ซื้อแพะแม่ท้องไปประมาณสิบตัวนะครับ อ่าหนึ่งปีนี่ผลตอบรับกลับมาจะดีไหมครับ
ดีครับ
อืม
ถามว่าหนึ่งปีเราได้ลูกสองครั้งเนี่ย
อืม
ยังไงกำไรมันก็มีลูกชุดที่สองแน่นอนครับชุดแรกคือทุนได้ทุนคืนแล้ว
อืม ได้ทุนแม่คืน
ใช่ครับได้ทุนแม่คืนแล้ว
ครับ อืม
ชุดที่สองลูกแปดคือกำไร
ครับ
ครับ
ต่อไปก็เก็บแม่พันธุ์ไว้
เก็บแม่พันธุ์ไว้
ครับ แล้วก็ขายได้หลายช่องทางเนาะ
ขายได้ช่องทางครับ
ไม่ว่าจะเป็นถ้าตาตัวสวยแล้วก็คัดมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้เออ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่วนตัวที่ไม่ค่อยสวยหน่อยก็จะเอามาชั่งกิโลชั่งกิโลก็ไม่ต้องไปไหนครับซื้อที่นี่ขายที่นี่เลย
ครับ <laughs> ยินดีนะ
ยินดีเลยครับ
ครับไม่ต้องห่วงนะครับบางที อย่างว่าเนาะแถวบ้านเราก็ยังไม่คุ้นชินว่าการสร้างรายได้จากแพะเลี้ยงแล้วไปขายไหนนะครับก็ได้ฟังจาก น้องพัดนะครับผมคร่าวๆให้รับชมว่าที่นี่ก็รับซื้อเหมือนกัน
รับซื้อครับ
อืม ครับ
ส่วนมากเกษตรกรรายใหม่มักจะถามว่าเลี้ยงแล้วไปขายที่ไหน
อ่าครับ
ตอนนี้ตลาดเอาจริงๆแล้วตลาดแพะเปิดกว้างครับ
อืม
เปิดกว้างมาก
ครับ
แพะที่เห็นนี่เดือนเดือนหนึ่งผมไม่พอขายนะครับผมวิ่งลงไปเอาแพะที่ฟาร์มใหญ่ผมที่สุพรรณเดือนละสองถึงสามครั้ง
อืม ครับ โอ้แถวสุพรรณเขาเลี้ยงกันเยอะนะครับ
เยอะภาคกลางเลี้ยงเยอะครับ
อ่าเผื่อยังไงใครใครติดต่อกับน้องพัดไว้นี่ก็จะ <laughs> ก็จะได้เห็นแพะเป็นรอบๆไปนะครับช่องทาง
ครับ
Facebook น้องก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับอ่าก็พยายามพูดคุยกันปรึกษากันดูนะครับว่าอ่าสมมติว่าผมจะเลี้ยงเนาะก็ถามน้องดูว่าเลี้ยงเลี้ยง
ใช่ครับ
ยังไงดีเริ่มที่ยังไงดีนะครับผม ถ้าสำหรับเกษตรกรนะน้องมือใหม่ๆจริงๆเลยนี่ ถ้าจะเลี้ยงนะประมาณกี่ตัวดี
อย่างแรกนะครับผมให้แนะนำเลยสามถึงห้าตัวก่อน
อืม
เลี้ยงให้ศึกษาก่อนครับ
ครับ
อย่าเลี้ยงตามที่ว่าเห็นเขาได้แล้วเราเลี้ยง
อืม
ครับเพราะบางคนเลี้ยงออกไปเนี่ย ไม่รักมันแป๊บเดียวล้มเลิกแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ครับเลี้ยงไม่นานล้มเลิกแล้วแล้วก็บอกอ่ามันก็ไม่มีความแบบมันไม่ประสบความสำเร็จหรอกถ้าเราทำตามคนอื่นเขา
อืม อืมอืมอืม
ใช่ครับ
มันไม่ต่อเนื่อง
ไม่ต่อเนื่อง
ขาดความต่อเนื่องนะฮะ
แต่พอเราเลี้ยงไปแล้วสักสามแม่ห้าแม่ได้ลูกรู้จักอ่า ว่าแพะมันนิสัยยังไงอยู่ยังไงเรารับกับพฤติกรรมเขาได้ไหม
อืม อืม ครับ
เราอยู่ได้ครับ
ครับผม เดี๋ยวได้ได้ขายสักรอบก็คงมีกำลังใจขึ้นมั้ง
ได้ได้ขายสักรอบเขาก็เอาจริงๆแล้วแพะเป็นเป็นสัตว์ที่เวลาเราขายเห็นเงินไว
อืม
ได้ทุนคืนไวแน่นอน
ครับ
ครับ
อืม
ข้อดีมันเยอะเยอะกว่าเอาจริงๆแล้วผมมีวัวผมยังขายวัวออกเลย
อืม
ผมกลับมาเลี้ยงแพะ
ครับผมอืม
ครับ เอาจริงๆแล้วที่ผมเน้นลูกผสมเนี่ยครับคือเวลาที่เอาเราไปเลี้ยงแล้วขายเนื้ออย่างเงี้ย
ครับ
มันโตไวใช่ครับบอยแองโกนี่เป็นลูกที่อ่าให้ให้การเจริญเติบโตที่ไวกว่า
อืม อืม
ถามว่าอย่างบอเลือดสูงเลือดร้อยเวลาเราเลี้ยงดีไหมผลตอบแทนเงินดีแต่เวลาที่เราขายให้เกษตรกรรายต่อไปมันช้ากว่า
อ
ใช่ครับมันืช้ากว่า
ม ครับการจัดการบริหารก็ไม่ได้ยากฮะก็มีรั้วมีอะไรล้อมให้เขาหน่อยแค่นั้นเนาะกันพวกหมาก็อ่าครับผม
กันหมา
อืมชุดนี้สวย การเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเลือดสูงหรือ สายพันธุ์ อ่าลูกผสมนะครับ
เลี้ยงเหมือนกันหมด
เหมือนกันนะครับ หลักการเดียวกันกินอาหารตัวเดียวกันนะครับ อ่าต่อไปก็มาตามชมวิธีการเลี้ยง แบบที่สองนะครับ คือปล่อยเลี้ยงนะครับ ในพื้นที่ของ อ่าที่นานะครับ ที่มีอยู่น้องก็ปลูกหญ้าแพงโกล่าไว้แล้วก็หญ้าธรรมชาตินะครับ ที่เกิดขึ้นเองบ้างครับตอนนี้น้องกำลังต้อนฝูงลงมา อ่าแปลงปล่อยด้านล่างนะครับ ผมเดี๋ยวจะได้ซักถามครับรายละเอียดต่างๆนะครับ ผม ทีนี้ชมแพะ รวมๆแปดสิบตัวไปก่อนครับ อ่านี่แหละครับ
มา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  มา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 
ตามเรื่อยๆครับผมตามเรื่อยๆ
มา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 
อ่าท่านใดสนใจก็ค่อยแวะมาเยี่ยมชมแล้วกันครับ อ่า บ้านดอนม่วยครับ ตำบลกุดประทายนะครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีกับน้องพัดนะครับนภัสฟาร์มแพะนะครับผม ตามครับตาม ยังมาไม่หมดนะครับ อีกแค่ส่วนหนึ่งฮะยังยังเหลือนะฮะ อ่าตามด้วยกันฮะตามด้วยกัน ลงแปลงด้านล่างแล้ว บางส่วนก็เพิ่งทยอยลงมาฮะ เดี๋ยวรายละเอียด ต่างๆจะได้ถาม ในการปล่อยเลี้ยงนะฮะมีอะไรมั่งเดี๋ยวเราจะได้ถาม น้องก็เดินตามพี่เลยครับเดี๋ยวเขาค่อยทยอยลงมานะฮะ อ่าที่นี่หลักๆนะครับเห็นเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ
ใช่ครับ แพงโกล่าครับ
ทำไมเราถึงเรียกเป็นหญ้าแพงโกล่าสำหรับการเลี้ยงแพะครับผม
แพงโกล่ามันอ่าจริงๆแล้วเราเวลาเราเลี้ยงให้มันกินอย่างเงี้ยครับมันมันตายยาก มันปลูกทีเดียวมันอยู่ได้เป็นสิบปี
อืม อืม
ใช่ครับก็คือปล่อยให้มันกินไปเลย
ประโยชน์หลักๆเลยนะฮะของหญ้าแพงโกล่า
ใช่ครับ โปรตีนก็สูงอยู่ครับ
อืม หรือถ้าเราเกี่ยวแล้วไปอัดเป็นก้อนไว้นี่ก็ได้ยังได้
ได้ครับ เป็นเป็นหญ้าแห้งไปอันนั้นก็ดีครับ
อืม เออ
ช่วงหน้าฝนช่วงอะไรอย่างนี้ก็คือเอากินแทน
ครับ
อาหารไปเลย
อ่าดูครับถ้าคนมีพื้นที่หน่อย ทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้นะครับอาหารเขาก็จะมีกินอยู่ตลอด
ครับ
ปีนะครับ ระบบการให้น้ำของน้องนี่เราเรา
อ่าผมจะตัด
ใช้อะไรฮะ
ตัดแล้วผมก็จะปล่อยน้ำลงให้มันท่วมแปลงไปเลย
อ๋อครับ
ใช่ครับ
อ่าเราตามเรื่อยๆเดี๋ยวเขาหยุดกิน หมายว่าการดูแลจัดการให้เขา ก็คือเราพอตัดที
ตัดทีแล้วก็ใส่น้ำที
อ่า เราเราก็จะปล่อยน้ำตามท่อลงมานี่
ใช่ครับตามท่อลงมา
ข้อดีอย่างหนึ่งของแพงโกล่านี่คือคือเขาทน
ทนครับทน
ทนต่อน้ำขัง
ทนต่อน้ำขังทนต่อความแห้งแล้ง
อืม ครับอืมนี่แหละครับอีกอย่างหนึ่ง สำหรับ ทนต่อการเหยียบย่ำด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อืมครับ ถ้าเป็นชนิดอื่น ข้อเสียคือเขาโดนย่ำโดนอะไร
โดนย่ำโดนอะไรมันก็ตายหมดแล้ว
ตายง่ายนะฮะตายง่ายครับผม
ตายง่าย
อ่านี่แหละครับ ชมด้วยกันลงมากินโอ้โหหญ้ายังเขียวขนาดหน้าแล้งนะฮะแสดงว่ากัน
หลักๆก็จะปลูกหญ้าให้มันกินอย่างเงี้ยเช้าเช้าก็จะปล่อยเย็นก็จะปล่อย
ครับ
คือมันก็จะเข้าคอก
วันละกี่รอบครับน้อง
อ่าผมปล่อยเช้าก็ปล่อยเย็น
อื
ใช่ครับ
ม โอ้โหพื้นที่ทั้งหมดนี่เริ่มจากโรงเรือนมานี่นะฮะแล้วพื้นที่แปลงนี่เท่าไหร่ฮะน้อง
พื้นที่แปลงอยู่ประมาณสี่ไร่ครับ
อืม
สี่ไร่
นาตรงนี้เราไม่ทำเลยสิ
นาตรงนี้ไม่ได้ทำครับ
โอ้โห
ปกติทำนาครับแต่ผมคิดว่าทุกวันนี้นะ
อ่า อืม
เลี้ยงแพะกำไรมากกว่าทำนาครับ
โอ้โห
เลี้ยงแพะกำไรดีกว่า
อ่ะเห็น อันนี้เห็นด้วยครับ <laughs> บางปีเนาะราคาข้าวนะครับโอ้เลยเลยไม่ทำนาเลยแล้วกันตรงนี้ไม่ทำเลยคือเลี้ยงแพะ
ใช่ครับ เลี้ยงเลี้ยงแพะซื้อซื้อข้าวกินดีกว่า
อ่า เลี้ยงแพะดีกว่าเพราะว่าราคาข้าว อ้าวพี่น้องก็รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม อืม สุดยอดเลยฮะอ่านี่ละเข้าประเด็นห้องแพะหน่อยถ้าเราปล่อยเลี้ยงอย่างนี้นะครับผม มันเป็นการยังไงฮะถ้าปล่อยเลี้ยง
ตรงนี้ครับอย่างน้อยเลยคือเรื่องต้นทุนเนี่ยเอาจริงๆแล้วคนที่มีรายได้น้อยที่ว่าจะต้องมานั่งซื้อหัวอาหารอย่างนี้ครับ
อืม
ไม่ต้องซื้อเลยเพราะแพะปล่อยมันไม่จำเป็นต้องให้หัวอาหาร
อื
ให้มีหญ้ามีแหล่งอาหารที่มันพอเพียงพอครับ
ม ครับ ขอให้เขาได้มีหญ้ากินแล้วกัน
ใช่ครับเขาให้มีหญ้าอยู่ยังไงก็ได้แพะมันเป็นสัตว์ธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ
ครับผมอืม
ยังไงก็ให้มันมีหญ้าไว้ก่อน
อืม โอเคครับ
มันกินทุกอย่างทุกอย่างครับใบมงใบไม้กล้วยนี่ใบตองใบตองปลูกไม่ได้เลย
เออ เสร็จเรียบนะครับ
เรียบครับ
แน่ชมเลยครับ อย่างน้องบอกว่าถ้าเป็นฤดู ถ้าเป็นของน้องนะ ฤดูแล้งนะถ้าไม่ใช่หน้าฝนหน้าฝนก็คือมันปล่อยลงมายากนะฮะ
อ่าใช่ครับ
ถ้าหน้านี้คือ ค่าใช้จ่ายแทบเป็นศูนย์
ค่าใช้จ่ายแทบไม่ไม่ไม่มีเลยดีกว่า
อืมครับ อืม สุดยอดครับสุดยอด
นี่ครับก็จะปล่อยมันอยู่ในนี้แหละมันอิ่มมันก็จะกลับของมันเอง
อืมอืมครับผม อ่านี่แหละฮะดูด้วยกัน แพะนี่สมมุติว่าทุกวันนี้นะเราขาด ขาดแคลนเงินนะอ่าอยากได้เงินช้าสัก
ครับ
อ่าสมมติคนคนจะเลี้ยงจะได้มองเห็นเนาะ
ครับ
ได้เงินสักหมื่นสองหมื่นเนี่ยเราก็แปรผันเป็นเงินได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าสบายเลย
อืมครับผม
เลี้ยงแพะเอาเอาง่ายๆคือให้เลี้ยงอย่างเดียวเรื่องตลาดอย่าทำเลยครับตลาดนี่ตอนนี้
อ่า
ตลาดต้องการเยอะ
ครับ
ไม่ว่าจะตรงไหนก็แล้วแต่อย่างที่ผมนี่ก็ อยากใช้เงินเมื่อไหร่ก็หิ้วแพะมาแลกเงินได้เลย
อืม ไม่ต้องห่วง
<laughs> ไม่ต้องห่วง
ขอให้เลี้ยงให้เป็นแล้วกัน
ใช่ครับ
คนจะเลี้ยงเป็นก็เริ่มจากใจรักอย่างน้องว่านะครับผม
ใจรักครับต้องใจรักก่อน
อืมครับ โอ้
เพราะแพะนี่ต้องอ่าจริงๆแล้วก็ต้องใส่ใจมันมากกว่าพวกวัวพวกควายอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถามว่าผลตอบแทนกับความเหนื่อยของเรามันมันคุ้มไหมผมบอกเลยว่ามันคุ้ม
อืม อืม
มันคุ้มครับ
ครับอ่า นี่นะครับเกษตรกรหนุ่มไฟแรงจากเมืองสุพรรณบุรีนะครับแถวภาคกลางเขาเลี้ยงกันเยอะนี่ฮะ
เยอะครับแถวภาคกลางเยอะ
อ่าแถว อ่านี่
ราคาก็ดีพ่อค้าคนกลางก็เยอะครับ
ครับ หญ้าสวยๆครับขนาดหน้าแล้งแต่ระบบน้ำดีหน่อยนะฮะดูดูครับดูจัดการเขาก็ได้กินอิ่มเราเลี้ยงแบบนี้อ่าเช้าเย็นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เช้าเย็นครับ
อืม
ถ้าไม่มีเวลาผมถ้าผมไปอยู่ข้างนอกหรือทำธุระข้างนอกก็จะปล่อยมันไปเลย
ครับผมอืม
ปล่อยมันอยู่
ครับเราก็ค่อยกลับมาดูเขา
ใช่ครับ
อืมเรื่องแดดกับเขาไม่มีปัญหากัน
ไม่มีปัญหา
อืมสำหรับแพะนะครับอืม
ครับ
อาการเจ็บป่วยเลี้ยงมาเนี่ยเราเราพบบ่อยไหมหน้าไหนพบบ่อยที่สุด
การเจ็บป่วยถ้าถามว่าหน้าไหนเจ็บป่วยที่สุดก็คือช่วงเวลาเปลี่ยนก็คือเข้าหน้าฝนปลายฝนต้นหนาวครับ
อืม ครับ
อ่าแพะจะเจ็บป่วยง่ายตรงนี้เราต้องศึกษาแล้วก็ต้องพยายามใกล้ชิดกับเขาหน่อยนึง
อืม ครับ
ครับ
อืม ค่อยๆศึกษาไป
ค่อยๆศึกษาไม่รู้อะไรสอบถามได้เลยครับ
อืม ครับผม เยี่ยมเยี่ยมครับทุกวันนี้ช่องทางการติดต่อมันง่ายแล้วเนาะ
ง่ายง่ายง่าย
ครับ
จริงๆแล้วแพะผมเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่ห้าตัวเริ่มจากพื้นบ้านนะครับ
อืม
พอตลาดเลี้ยงเลี้ยงไปผมรู้สึกว่าอ่าที่เนี่ยตลาดมันค่อนข้างเริ่มเปิดผมก็เริ่มเอาลูกผสมบอแองโกมาไว้
อืม ครับ
ครับจากห้าตัวผมก็มีผลผลิตอย่างที่เห็นนี่แหละ
อืม ทุกวันนี้รวมเกือบร้อยนะฮะ
ใช่ครับ
แปดสิบตัวถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเยอะอยู่แถวแถวแถวบ้านเราเนาะครับ
อ่าแถวนี้จริงๆแล้วจะเป็นเกษตรกรรายใหม่ก็คือจะเลี้ยงห้าตัวสิบตัว
อ่า
เริ่มเริ่มเลี้ยงกันแต่ถามว่าผลตอบแทนห้าตัวสิบตัว
ครับ ครับ
เริ่มจากให้เรารักก่อนแล้วเดี๋ยวเงินมันจะตามมาเอง
อืม ครับ เห็นข้อดีต่างๆเนี้ยก็ค่อยพัฒนากันไป
ใช่ครับ
นะครับอ่า อ่านะครับสำหรับวันนี้ก็ รบกวนน้องพัดนะครับ
โอเคครับ
น้องพัดฟาร์มแพะของเรามานานพอสมควรนะครับ จะให้น้องสรุปหน่อยครับว่าการเลี้ยงแพะนะครับผมเท่าที่เลี้ยงมานะครับประสบการณ์เท่าที่เลี้ยงมานะครับตอบโจทย์ กับเรื่องรายได้เรา ดีอย่างไรบ้างครับผม
ถามว่าเรื่องรายได้ตอบโจทย์ไหมผมบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่อิสระและตอบโจทย์ได้ดีครับ
อืม
เราตั้งแต่ผมทำแพะมางานอื่นผมไม่เคยทำเลยผมอยู่กับแพะอยู่กับครอบครัว
อืม
เงินเดือนผมเอา ทำงานหนึ่งเดือนผมมาอยู่กับแพะเนี่ยผมได้มากกว่าสามเท่าตัว
ครับผม
ครับผมทำงานเงินเดือนห้าหกหมื่นนะครับ
อืม
ผมเป็นเชฟคนสุดท้ายมาอยู่กับ แพะรายได้ผมมากกว่า
อืม อื
ทำงานเงินเดือนครับ
ม ครับ
จริงๆผมประสบความสำเร็จกับเขาแล้วล่ะทุกวันเนี้ยผมถามว่าอยู่กับเขาด้วยระบบจัดการของผมไม่ได้ไม่ได้อยู่ในอ่าในเกณฑ์ที่ดีเลย
บอก อืม
แต่ผมอยู่ในกลางๆครับ
อืม
เรื่องค่าใช้จ่ายผมประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่า
อืม
อ่าเรื่องต้นทุนเรื่องอะไรการรักษาแพะอย่างเงี้ยอยู่กับธรรมชาติยุกยาแทบจะไม่แตะ
ครับ
ครับ
อืม
นอกจากช่วงอ่าหน้าฝนหน้าหน้าหน้าหนาวอย่างนี้ครับ
ผัดฤดูครับ
ฤดู
ครับ วันนี้นะครับก็รบกวนน้องพัดมานานพอสมควรนะครับช่วยติดช่องทางการสื่อสารติดต่อ
ก็ติดต่อได้ทางเฟซได้เลยครับณภัทรฟาร์มครับแล้วก็ที่เบอร์โทรศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ด
ครับ ตามนี้อยากได้แพะ ไปเลี้ยง
ครับ
อยากปรึกษาเรื่องการเลี้ยงดู
เชิญได้เลยครับ
อยากมาดูงานนะครับมาเยี่ยมชมก่อนไม่เลี้ยงก็มาดูมาเยี่ยมชมได้ครับยินดีมากๆนะครับผม
มาดูก่อนมาดูก่อน โอเคครับ
วันนี้พวกผมสองคนลาไปก่อนมีโอกาสดีๆเดี๋ยวจะแวะกลับมาเยี่ยมชม
ได้ครับยินดีครับ
น้องอีกรอบครับ วันนี้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ